เช้าวันรุ่งขึ้น เย่เลียงลุกขึ้นจากเตียงของฮองโดด้วยใบหน้าที่พอใจ แน่นอนเขาไม่ได้ทำอะไรเลยแม้ว่ารุ่นที่สามจะถามตัวต่อตัวเขาก็คงจะตอบแบบนี้ ถั่วแดงไม่ได้อยู่ในห้อง มีดิ้งดิ้งดงดงในครัว นิซีตัวน้อยคนนี้ตื่นเช้าพอแล้ว เย่เลียงรู้ว่าฮองโดกำลังทำอาหารเช้าอยู่และนินจาต้องทำงานในตอนเช้าดังนั้นเขาจึงตื่นแต่เช้าพอสมควร เขายืดตัวและลุกขึ้นข้างนอกฝนตก ใหญ่ ฉันไม่รู้ว่าฝนจะตกหนักมากหรือเปล่าตอนที่ยูซุนเลิกกับยุนไห่ เย่เหลียงเดินไปที่หน้าต่างด้วยอารมณ์บางอย่าง มีบุคคลหลายคนเฝ้าดูอยู่ข้างนอก เย่เหลียงรู้ว่านี่คือบุคคลที่ส่งมาจากรุ่นที่สามแม้ว่าคนหลังจะขอให้เขาไปเล่นที่หมู่บ้านโคโนฮะสักสองสามวัน แต่เขาก็ยังไม่เชื่อเขาดังนั้นคนนอกจึงดูแลเขาทั้งหมด ค่อนข้างน่าสนใจลิงตัวนี้ระมัดระวังในการทำสิ่งต่างๆ ชื่อเล่นของรุ่นที่สามเรียกว่าลิง เย่เหลียงเดินไปที่ห้องนั่งเล่นและกลิ่นของกลิ่นก็กระทบเขาทันที ไม่ต้องพูดถึงถั่วแดงสามารถทำเป็นอาหารเช้าได้ กินเสร็จก็ออกไปซักกระเป๋าสตางค์ของฉันมันหมดสภาพแล้ว ถ้าไม่อยากอดตายก็ไปทำร้ายคนอื่นซะ นางมองเย่เหลียงอย่างโกรธจัดแต่นางก็จ้องมาที่เขาทันทีหน้าแดงกลัวที่จะจ้องมอง ทั้งสองไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อคืนนี้ แต่พวกเขานอนบนเตียงเดียวกันไม่มีทางบ้านของฮองโดมีห้องเดียวเท่านั้น ฮองโดยังเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆดังนั้นเธอจึงไม่สามารถยืนได้เธอไม่กล้ามองเย่เหลียงเลย เข้าใจแล้ว เย่เหลียงตอบอย่างเกียจคร้าน อันที่จริงเขาถามถึงสถานการณ์นี้ในวันนี้ เมื่อคืนตอนที่ออกไปกินราเมงเขาก็กินอีกสองสามชามตามอำเภอใจ ซึ่งทำให้กระเป๋าถั่วแดงว่างเปล่า แน่นอนว่าราเมงของยิวนั้นอร่อยจริงๆ เย่เหลียงยังคงคิดเรื่องนี้อยู่ วันนี้ฉันกำลังมองหาอะไรทำเงินอยู่ เย่เหลียงไม่คิดว่าเขาจะติดกับดักเงินหลังจากข้าม ซึ่งค่อนข้าง ดิงดอง ณ ขณะนี้ เสียงระบบของเย่เหลียงก็ดังขึ้นในที่สุด เพื่อตอบสนองความต้องการในปัจจุบันของ host ให้เริ่มภารกิจเสริมทันที ข้อกำหนดของภารกิจรับทองหม้อแรก งานระดับต่ำแบบนี้อีกแล้ว เย่เหลียงเดาสถานการณ์เฉพาะของภารกิจได้แล้วในตอนนี้ ยิ่งงานอันตรายมากรางวัลยิ่งมากงานประจำวันง่ายๆเช่นนี้เป็นเพียงนินจาธรรมดา เย่เหลียงทำอะไรไม่ถูก แต่ตัดสินจากประสบการณ์สมัยใหม่ของเขา คนที่อายุยืนยาวจริงๆไม่ใช่คนที่เสี่ยง ความเสี่ยงไม่เท่ากับโอกาส เขาครุ่นคิดอย่างคร่าวๆ นอกจากการรับรางวัลผ่านเควสแล้ว คุณยังสามารถเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญที่มีภารกิจระดับเทพอยู่แล้ว การฝึกงานเป็นทางเลือกที่ไม่ต้องสงสัย เย่เหลียงไม่รู้จักพรสวรรค์ของเขา แต่เขารู้ว่าเขาต้องออกไปหาเงินตอนนี้ หลังจากช่วยฮองโดทำความสะอาดจานและตะเกียบเย่เหลียงก็ออกไปคนเดียว ถนนของโคโนฮะนั้นเฉยมากยกเว้นสายตาที่สั่นเทาเล็กน้อยที่จ้องมองมาที่เขา เย่เหลียงรู้ว่าคนเหล่านี้คือโคโนฮะคามินินที่รับผิดชอบการสะกดรอยตาม คนดีดูเหมือนคนจะเยอะ เย่เหลียงหัวเราะคิกคักและเมื่อเขากำลังจะไปร้านก๋วยเตี๋ยวยิวลาลันเมื่อเขาไม่สามารถรับสมัครคนได้ ความรู้สึกเย็นชาบางอย่างก็แพร่กระจายจากด้านหลังของเขาไปยังท้ายทอยของเขา สังหาร เย่เหลียงสังเกตเห็นวิกฤตในทันที เขามีความแข็งแกร่งของชางนินดังนั้นความระมัดระวังนี้จึงยังคงอยู่ รัศมีการสังหารนี้แข็งแกร่งมากจากภายในสู่ภายนอกแต่เย่เหลียงงงงวยมากเขาจะต้อนรับความเกลียดชังเช่นนี้ได้อย่างไรเมื่อเขามาที่โคโนฮะครั้งแรก ในตอนนี้เขาทำร้ายแดดวันเพียงอย่างเดียวแต่อย่างที่ทุกคนรู้แดดวันเป็นน้ำเต้าที่น่าเบื่อเป็นไปไม่ได้ที่เพื่อนส่วนตัวจะออกมาแก้แค้นดังนั้นที่มาของเจตนาฆ่านี้จึงน่าสนใจมาก เย่เหลียงก็นึกถึงใครบางคน ดันโซ ถ้าใครเป็นศัตรูกับเขาในโคโนฮะเขาจะนึกถึงใครไม่ได้เลยนอกจากดันโซ แดนโซเป็นความมืดของโคโนฮะ นี่เป็นช่วงเวลาที่แอนเบลีเจียนของแดนโซมีการเคลื่อนไหวมากที่สุดแม้ว่าซารุโตบิฮิรุจิจะครองโคโนฮะบนพื้นผิวแต่แดนโซได้ทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากมายในยุคนี้ เช่นปราบอุจิวะอิทาจิ ลอดอุจิวะชิซุย แม้แต่การทำลายล้างเผ่าของอุจิวะก็ยังเชื่อมโยงกับดันโซอย่างแยกไม่ออก สำหรับแดนซางการประเมินสามมิตินั้นผสมผสานกัน นอกจากคนส่วนใหญ่ที่ทำร้ายแดนซางแล้วบางคนยังชื่นชมเขาเป็นอย่างมาก การทุ่มเททั้งชีวิตให้กับความเจริญรุ่งเรืองของโคโนฮะคือการแสดงภาพของดันโซ ถ้าเป็นเขาจริงๆมันคงแย่แน่ เย่เหลียงรู้ว่ารูปร่างหน้าตาของเขาทำให้ตันซังรู้สึกถึงวิกฤตดังนั้นเขาจึงรีบวิ่งไปรอบๆ เขาพยายามที่จะอยู่ห่างจากการฆาตกรรมนี้แต่เขาจะหลบหนีในหมู่บ้านโคโนฮะได้อย่างไร ที่ทางตันที่ไม่มีใครอาศัยอยู่เย่เหลียงถูกหยุดโดยคนสองสามคนในชุดแอนบุ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ดคน ดูเหมือนว่าแดนซางยังคงดูแลฉันอย่างดี เย่เหลียงพ่นลมและมองไปที่พนักงานของแอนบุหลายคนที่ล้อมรอบเขา แค่ไม่กี่คนเหรอฮ่าฮ่าถ้าต้องตายก็โทษฉันไม่ได้ เย่เหลียงกล่าวอย่างแข็งกร้าวในสถานการณ์ปัจจุบันนอกจากคำพูดรุนแรงที่แกล้งทำเป็นบีเขาไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆสำหรับจำนวนคู่ต่อสู้นั้นคาดว่าจักระของเขาหมดแรงและเขาไม่สามารถฆ่าคนทั้งเจ็ดที่อยู่ข้างหน้าเขาได้ ฮ่าฮ่าฮ่าเย่เหลียงพูดเล่นจริงๆเจ้าเป็นแขกของโคโนฮะเราจะจัดการกับเจ้าได้อย่างไร ชายกล้ามผมสั้นเดินมาจากด้านหลังฝูงชนเย่เหลียงจำเขาได้ทันทีว่าเป็นตานจางณเวลานี้แดนโซยังไม่ได้ปลูกถ่ายตากลมด้วยเลือดจึงไม่คลุมด้วยผ้าก๊อซ น้องน้อยนินจานั้นงดงามมากจริงๆแล้วเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสกับนินจาพิเศษอย่างโอเชมารุแต่ตอนนี้เขามาที่หมู่บ้านโคโนฮะเราต้องปฏิบัติตามกฎโคโนฮะของเราฉันไม่รู้ว่าคุณไม่มีอะไรจะออกมาแล้วหรือยังและวิ่งไปรอบๆเอาละฉันต้องการตรวจสอบสถานการณ์แดนซางได้ขยายเสียงของเขาและเย่เหลียงก็ตกใจ ไม่ใช่ว่ายิ่งเสียงดังออร่ายิ่งแรงขึ้นเย่เหลียงก็พูดไม่ออกชั่วขณะหนึ่ง ไม่น่าแปลกใจเลยที่ซารุโตบิฮิซากิเป็นคนที่กลายเป็นโฮเกะไม่ใช่ชิมูระแดนโซคุณมีเสียงที่ดังกว่าคนอื่นๆคุณพูดอะไรแดนโซถูกไฟไหม้ทันทีเขาสแกนส่วนมืดของใบหน้าแมวรอบตัวเขาและปล่อยให้ผู้คนโจมตีเย่เหลียงในทันที แต่มันอยู่ตรงกลางอ้อมแขนของเย่เหลียงเย่เหลียงรู้ว่ามันยากสำหรับแดนโซที่จะหึงหวงเขาอย่างแท้จริงเพียงแค่ทำให้หวาดกลัวดังนั้นเขาจึงวางแผนที่จะโบกมือเพื่อยับยั้งเขา ถ้าแดนโซไม่ทราบความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขาเขาก็สามารถอาศัยอยู่ในหมู่บ้านโคโนฮะได้อย่างปลอดภัยไม่เช่นนั้นเขาจะถูกดึงออกจากห้องกลางดึกและถูกวางยาพิษในอาหารซึ่งถือเป็นความผิดจริงๆ ทำได้ดีมากเย่เหลียงมองไปที่นินจาอันบูที่ล้อมรอบเขาอย่างรวดเร็วโดยไม่หัวเราะ กระทันหันกำแพงอากาศที่มองไม่เห็นแผ่ไปยังนินจาที่อยู่รายรอบ ชิลูโอเทียนเจิ้งจะไม่มีวันหายไปมันจะสายเท่านั้น เป้งมันเหมือนกับการตีกระจกนินจามืดเหล่านี้ไม่ได้แตะต้องเย่เหลียงหน้ากากแมวบนใบหน้าของพวกเขาแต่เป็นเสียงเสียงทันใดนั้นคนทั้งร่างก็บิดเบี้ยวและบินออกไป นี่คือนินจาลึกลับที่ดาเซมารุพูดแดนโซพูดจากระยะไกลด้วยความตกใจแต่ก่อนที่จะพูดจบร่างของเย่เหลียงก็หายไปในที่เดิม อย่ามายุ่งกับฉันอีกไม่งั้นมันจะเป็นจุดจบของคุณเสียงก้องอยู่ในอากาศ ทันทีที่เสียงหายไปนินจาอันเบดเหล่านั้นก็กระแทกเข้ากับกำแพงและสลบไปในอาการโคม่า แดนโซสำรวจลมหายใจของคนเหล่านี้อย่างรวดเร็วและยังไม่ตายแต่อาการบาดเจ็บนั้นร้ายแรงมากและโดยพื้นฐานแล้วเขาได้อำลาเวทีนินจา เย่เหลียงไม่มีแผนที่จะฆ่าเขาท้ายที่สุดนี่คือหมู่บ้านโคโนฮะการฆ่าส่วนมืดของโคโนฮะที่นี่เป็นแสงสว่างในห้องน้ำจริงๆช่างเป็นพลังขับไล่ที่แข็งแกร่งและวิธีการหายสาบสูญแบบนี้มันเกิดขึ้นทันทีหรือไม่แต่มันไม่รู้สึกเหมือนมันชิซุยคุณคิดว่าไงแดนโซถามชายหน้ากากแมวที่อยู่ข้างๆเขา บุคคลนี้เคยมีส่วนร่วมในการกระทำเพื่อล้อมเย่เหลียงมาก่อนแต่เมื่อชิลูโอเทียนเจิ้งกำลังจะเข้าหาเขาเขาก็ถอยกลับไปที่แดนโซทันที อาจารย์แดนโซมันควรจะเป็นเทคนิคทันทีแต่เทคนิคทันทีของบุคคลนี้อย่างรู้และแม้แต่ความเร็วของฉันก็หาที่เปรียบมิได้อย่างสมบูรณ์ อะไรนะคุณไม่เร็วเท่าคุณเหรอแดนโซรู้สึกประหลาดใจผู้ชายที่อยู่ข้างๆเป็นคนที่เร็วที่สุดในหมู่บ้านโคโนฮะอยู่แล้วหากแม้เขาจะเร็วกว่าเย่เหลียงก็ไม่มีใครดีกว่าเขา ลืมมันไปเถอะลืมมันไปเถอะในเมื่อคนคนนี้ไม่ได้ฆ่าเราแสดงว่าเขาไม่มีแผนจะเป็นศัตรูกับเรางั้นเราส่งคนไปดูก่อนดีกว่า แดนโซถอนหายใจแล้วออกจากที่เกิดเหตุพร้อมกับชายหน้ากากแมว ไม่นานหลังจากนั้นเย่เหลียงก็หอบอย่างหนักในห้องไกล ตอนนี้เขาใช้จักราเกือบครึ่งหนึ่งในคราวเดียวด้วยความสิ้นหวัง มิฉะนั้นด้วยความแข็งแกร่งของชางนินชนชั้นสูงของแอนเบ้มันจะไม่มีวันพ่ายแพ้ด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวแน่นอนว่ายังมีปัจจัยที่ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ตระหนักถึงชิลูโอเทียนเจิ้ง เจ้านายราเมงชามหนึ่งชามใหญ่เย่เหลียงนั่งอยู่ในร้านราเมงในอีเลอร์ไม่ว่าเขาจะมีเงินหรือไม่ก็ตามเขาควรจะกินก่อน เอาล่ะแขกรอสักครู่แล้วมาทันทีเจ้าของฉางผู่ตกลงและเริ่มทำทันที บังเอิญฉันมาถึงย่านใจกลางเมืองในลมหายใจเดียวเทคนิคทันทีนี้เป็นรุ่นปรับปรุงจริงๆมันคือวัวเย่เหลียงกล่าวด้วยความประหลาดใจ เมื่อตอนที่เขากำลังหนีออกจากตรอกเขาใช้เทคนิคทันทีที่เขาเพิ่งได้รับโดยไม่รู้ตัว วินาทีต่อมาเขาก็รู้สึกว่าขาและเท้าของเขาเบามากด้วยการเคลื่อนไหวเล็กน้อยเขาว่าไปได้ไกลกว่าสิบเมตร ดังนั้นเขาจึงวิ่งไปจนสุดทางและในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีเขาก็วิ่งไปยังย่านใจกลางเมืองห่างออกไปหนึ่งกิโลเมตร หลังจากที่จักระหมดแรงก็หยุด เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบัน ทันทีทันใดเวอร์ชันที่ปรับปรุงแล้วของเขานั้นแตกต่างจากการโต้ตอบแบบทันทีทั่วไป ทันทีทันใดสามัญคือการลงทุนจักระหนึ่งแล้วเคลื่อนที่ระยะทางหนึ่งทันที แต่ตราบใดที่เขายังมีจักระอยู่ คุณสามารถเคลื่อนไหวด้วยคาถาทันที เป็นเพียงการเดินทางกลับบ้านพิเศษสำหรับการพักผ่อน เย่เหลียงรู้สึกพอใจมากระหว่างกินราเมงจากคาลามุสเขาชื่นชมกันด้วยความปิติยินดี เมื่อตอนที่เขายังเด็กไอริสอายุเพียง สิบห้า หรือ สิบหก ปี และดูน่ารักมากแต่ในเวลานี้เขาได้เริ่มดูแลธุรกิจของครอบครัวแล้ว ผู้ชายหลายคนมาที่นี่เพื่อทานบะหมี่แต่ส่วนใหญ่เป็นสุภาพบุรุษที่เป็นมิตรเช่นเย่เหลียงเพียงแต่ว่าเย่เหลียงไม่รู้สุดท้ายชางผูไม่ได้แต่งงานและไม่รู้ว่าทำไม ตุ๊กงาช้างเสียดายจัง เย่เหลียงทุบปากของเขาในเวลานี้ฝูงชนรอบๆก็แยกย้ายกันไปอย่างกระทันหันเย่เหลียงอยากรู้อยากเห็นทันใดนั้นเขาเห็นโคโนฮะสองสามคนกำลังถือและลากหุ่นขนาดใหญ่กำลังเดินออกจากใจกลางถนนในตัวเมือง พวกเขาทั้งหมดอยู่ในเครื่องแบบแต่หัวหน้าด้านหน้าค่อนข้างเด่นมีผมสีเหลืองเมื่อเดินผ่านเย่เหลียงเขาเหลือบมองเย่เหลียงราวกับว่าไม่มีอะไร เย่เหลียงขดริมฝีปากของเขาเมื่อเขามาถึงอีกโลกหนึ่งและเขาจะถูกปล้นจากไฟแอร์ก็ซอสิ่งนี้ทำให้เขาอารมณ์เสียโดยธรรมชาติและกัปตันดูเหมือนจะสังเกตเห็นเขาซึ่งทำให้เขาแปลกมาก มาดามคนเหล่านี้เป็นใครทุกคนกำลังหาทางให้พวกเขาในการแสดงที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้เย่เหลียงถามดอกหญ้าที่อยู่ข้างๆเขา พวกเขาคือฮีโร่ของโคโนฮะฉันได้ยินมาว่าในการต่อสู้กับหมู่บ้านนินจาทรายพวกเขาตัดนินจาพิเศษออกไปอีกสองตัวคุณเห็นไหมว่าหุ่นพวกนั้นคือถ้วยรางวัลของพวกเขา สู้กับหมู่บ้านซุนนินเย่เหลียงเล่าถึงประวัติศาสตร์ของชิปปูเดนอย่างระมัดระวังแต่เนื้อเรื่องยังไม่เริ่มต้นดังนั้นจึงไม่มีภาพการกลับมาของฮีโร่ในความทรงจำของเขา เป็นไปได้ไหมว่าฉันไม่ได้ใส่ใจในรายละเอียดแล้วกัปตันคนนี้ชื่ออะไรฉันคิดว่าเขาแค่มองมาที่ฉัน กัปตันโอ้คุณหมายถึงเจ้านายของคุณนั่นคือความหวังของหมู่บ้านโคโนฮะเจ้านายโบเฟงวอเตอร์เกต ปอเฟิงสุยเหมินเย่เหลียงกัดราเมงของเขาและคายออกมาหลังจากที่เขากินเสร็จ ไม่แปลกใจเลยที่มันสูงมากกลายเป็นพ่อของตัวเอก เย่เหลียงมองไปที่ประตูน้ำโบเฟงที่เขาเพิ่งเดินผ่านไปอย่างรวดเร็วผู้ชายคนนี้อายุประมาณยี่สิบปีแล้วและดูเหมือนว่าอีกไม่นานเขาจะรับช่วงต่องานของรุ่นที่สี่ นี่คือชายร่างใหญ่และต้องให้ความสนใจคุณชางผูฉันเป็นแฟนของลอร์ดวอเตอร์เกตด้วยคุณมีธนบัตรที่นี่ไหมฉันต้องการให้ลอร์ดวอเตอร์เกตเซ็น อะไรนะคุณต้องการลายเซ็นของลอร์ดวอเตอร์เกตถ้าอย่างนั้นได้โปรดขอลายเซ็นให้ฉันด้วยฉันมีธุระที่นี่และฉันก็อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีมัน ตกลงเย่เหลียงหยิบปากกาและกระดาษออกจากร้านราเมงอย่างรวดเร็วแต่ตำแหน่งของเขาอยู่ตรงข้ามกับโอเฟอร์งอสุยเหมินโดยสิ้นเชิง โชคดีที่ฉันตื่นตัวไม่ต้องจ่ายเงินหน้าในตอนเย็นร่างสีทองเปิดประตูสำนักงานโฮคาเงะ คุณอยู่ที่นี่ซารุโตบิฮิเซนกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้หมุนโฮเกะของเขาและเมื่อเขาได้ยินว่ามีใครมาเขาก็หันกลับมาทันที ท่านอาจารย์ไอไอไอครั้งนี้เราไปที่ Kingdom of Wind และได้สกัดกั้นข้อมูลพิเศษหมู่บ้านเชอินได้ร่วมมือกับหมู่บ้าน ดับเบิลยู ยินเพื่อโจมตีโคโนฮะอย่างไม่ทันตั้งตัวอีกสามเดือนต่อมา ฉันรู้เรื่องนี้แล้วสายลับที่ส่งโดยแอนบูได้รายงานสถานการณ์เฉพาะแล้วคุณจะต้องรับผิดชอบในการส่งมอบ ใช่ท่านหลอดรุ่นที่สามประตูน้ำตอบกลับแต่ไม่ได้ออกไป มีอะไรอีกไหมซารุโทบิฮิเซนถามก่อนหน้านี้ฉันพบเด็กที่มีกลิ่นอายพิเศษในหมู่บ้านแต่คนนี้ไม่ได้มาจากหมู่บ้านโคโนฮะของเราเลยค่อนข้างแปลก โอ้คนนั้นมาจากหมู่บ้านอื่นเขามีความแข็งแกร่งและเขาไม่ใช่แม้แต่คู่ต่อสู้ของเขาอะไรนะท่านโอเซมารูแพ้เด็กขนดกคนนั้น ใช่เกี่ยวกับผู้ชายคนนี้ใครบางคนจะบอกคุณในภายหลังแต่คุณต้องไม่ยั่วยุเขาฉันได้ยินมาว่าวันนี้แดนโซ่ก็ได้รับความเดือดร้อนจากผู้ชายคนนี้เช่นกัน อะไรนะแอนเบ้ก็พ่ายแพ้เช่นกันผมบอกไม่ได้ว่าผมแพ้ผมบอกได้แค่ว่าผมประสบความสูญเสียเล็กน้อย วอเตอร์เกตไม่แน่ใจเนื่องจากคำเหล่านี้พูดจากประชากรกลุ่มใหญ่สามรุ่นหมายความว่าอาจารย์ลึกลับนั้นทรงพลังจริงๆไม่เช่นนั้นรุ่นที่สามจะไม่มีวันปล่อยให้เขาไม่กวนใจเขา ไม่เพื่อความปลอดภัยของหมู่บ้านเราไม่อนุญาตให้มีองค์ประกอบอันตรายอยู่ในหมู่บ้านโดยเด็ดขาด ฉันจะไปเยี่ยมเขาคืนนี้ วอเตอร์เกตมีแผนในใจทันทีและกล่าวสวัสดีกับซันเดมี่และออกจากอาคารโฮเกต เฮประตูน้ำหวังว่านายจะไม่ก่อปัญหานะ หลังจากที่มิซูโนะจากไปซารุโทบิก็ถอนหายใจเขารู้อารมณ์ของมิซูโมะดีเกินไป แม้ว่าเขาจะยังเด็กและซื่อตรงแต่ความรู้สึกของเขาที่มีต่อหมู่บ้านนั้นดีกว่าแดนโซ ดังนั้นซารุโตบิริมั่นใจว่าวอเตอร์เกตจะไปหาเย่เลียงคืนนี้อย่างแน่นอน แต่ในเวลานี้ผู้ปลุกระดมของทุกสิ่งกำลังจับต้นขาของถั่วมิตาวาชิอาซูกิราวกับประติมากรรมทราย ถั่วแดง ฉันเป็นผู้กอบกู้ของคุณ ไปกินข้าวกันเถอะฉันอยากจะอดตายจริงๆ การแสดงออกของเย่เลียงเกินจริงร้องไห้และสร้างปัญหาเขาไม่รู้ว่าเขากำลังขอใครสักคนจริงๆหรือเพื่อเอาเปรียบเขา ไม่มีทางนี่เป็นรางวัลของฉันสำหรับการทำภารกิจให้สำเร็จในวันนี้และฉันจะไม่มอบมันให้คุณอีก แค่รู้สึกเฉยๆ แค่ไร้ความรู้สึก ย่า ค้นหาที่ไร้ผลเย่เลียงวิ่งเข้าไปในห้องนอนด้วยความโกรธและเปิดประตูโดยทาง นั่นมันห้องฉัน ฮองโดพูดไม่ออกสักพักแต่ประตูก็ปิดลงแล้ว เย่เหลียงอยู่ในห้องท้องของเขาคร่ำครวญแม้ว่าวันนี้เขาจะโกงราเมงจากยิวหนึ่งชามแต่เขาก็ไม่ได้เข้าไปทานอาหารเย็น เขาวางแผนที่จะให้ฮองโดสนับสนุนชามอีกชามแต่เขาไม่คาดคิดเซียวหนีจือสุดเซ็ง เย่เลียงไม่รู้ว่ามีเจ้านายอยู่บนหลังคานอกหน้าต่างด้วยความโกรธ นี่คืออาจารย์เหรอ ประตูน้ำแสดงร่องรอยของความประหลาดใจ เขาสามารถเห็นการเคลื่อนไหวที่ไร้ยางอายของเย่เลียงได้ในตอนนี้ เพื่อที่จะได้กินแม้แต่ฮองโดเด็กกำพร้าที่โดดเดี่ยวยังต้องแบล็กเมล์คนเช่นนั้นจะเป็นนายได้อย่างไร วอเตอร์เกตไม่แน่ใจและเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขาสงสัยคำพูดสามชั่วอายุคน คุณอยากลองทักษะของคุณไหม ความคิดแอร์วเข้ามาในหัวของวอเตอร์เกตและจากนั้นเขาก็โยนชูริเคนจากหน้าต่างเข้ามา โทรออก เสียงสีทองปรากฏขึ้นในห้องส่วนตัวของฮองโด S Class Space Ninjutsu Flying Tor นี่คือนินจาที่มีชื่อเสียงของวอเตอร์เกตเพราะประตูน้ำนี้จะส่องแสงในสนามรบแอร์และมันถูกเรียกว่าวับสีทองโดยศัตรูนับไม่ถ้วน เมื่อครู่นี้วอเตอร์เกตได้วางเครื่องหมายช่องว่างไว้บนชูริเคนของเขา ไม่ว่าชูริเคนจะอยู่ที่ไหนเขาก็สามารถปรากฏตัวขึ้นในตำแหน่งชูริเคนได้ทันที นี่คือพลังของนินจาระดับ S เย่เลียงตกตะลึง เขากำลังกลิ้งอยู่บนเตียงทันใดนั้นเงาสีทองก็ปรากฏขึ้นบนหัวของเขา เขาจิตใต้สำนึกคือการเคลื่อนไหวเช่นลูโอเทียนเจิ้ง เป้ง ถั่วแดงใหญ่แตกเป็นชิ้นๆ ประตูน้ำบินออกไปนอกหน้าต่าง โวคาโอะผีสิง เมื่อกี้นี้มันอะไรกัน เย่เหลียงไม่รู้อะไรเลยเป็นเพียงการกระทำของจิตใต้สำนึก เขาเพิ่งเห็นผีของประตูน้ำแอร์ละเล่นชีลูโอเทียนเจิ้งโดยไม่รู้ตัว ต้องบอกเลยว่าปฏิกิริยาของชินนินนั้นเร็วมาก ด้วยเสียงกระแทกดังหัวใจของเย่เลียงก็ยิ่งหนักขึ้น อะ เตียงหายไปแล้วพรุ่งนี้เซียวหนีจือจะสร้างปัญหาอีกครั้ง ฉันจะพูดอะไรผีสิง เธอจะเชื่อหรือไม่ เย่เหลียงขมขื่น และประตูน้ำที่อยู่ไกลออกไปนอกหน้าต่างก็โง่ หลังจากทุบปล่องไฟสองหรือสามแห่งเขาก็หยุดอย่างหนักบนหลังคาที่มั่นคง แข็งแกร่งมาก แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ เขากระอักเลือด ใครมีนินจาที่น่ากลัวได้ขนาดนี้ ฉันไม่เห็นด้วยซ้ำว่าคนคนนี้ทำท่าทางยังไงฉันเลยยิงฉันทิ้งเลย และฉันไม่เห็นแม้แต่การกระทำ ฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญทางกายภาพ เครื่องหมายคำถามจำนวนนับไม่ถ้วนแอร์วเข้ามาในหัวใจของวอเตอร์เกต และในขณะเดียวกันความมั่นใจที่ไร้เทียมทานก็ถูกทำลายลงเช่นกัน เดิมทีผู้ใหญ่ทั้งสามรุ่นยังคงคาดหวังให้ฉันสืบทอดนารูโตะ แต่ด้วยความแข็งแกร่งของฉันในปัจจุบัน ฉันจะคู่ควรกับการเป็นนารูโตะได้อย่างไร ด้วยความเร็วอันน่าละอายของฉันมันจึงถูกเรียกว่าว่าไฟสีทอง ฉันไม่เห็นท่าทีที่คนโจมตีข้าจะซ่อมได้อย่างไร ในเวลานี้วอเตอร์เกตรู้สึกอ่อนแออย่างลึกซึ้ง ฉันควรจะออกไปฝึกซ้อมสักสองสามปี ความแข็งแกร่งของฉันไม่สามารถปกป้องหมู่บ้านโคโนฮะได้เลย เอาล่ะ เด็กลึกลับ เมื่อฉันแข็งแกร่งขึ้นฉันจะท้าทายคุณอีกครั้ง แค่ทำอย่างนั้นวอเตอร์เกตก็ออกไปนอกหมู่บ้านทันที วันถัดไป จดหมายอำลาวางบนโต๊ะของซารุโทบิ อัญประกาศคู่ปรัชนีปรัชนีปรัชนีอัญประกาศคู่ เด็กๆมีคำถามมากมายไหม จุดจุดจุดวอเตอร์เกตผู้โง่เขลานี้กำลังวางแผนที่จะให้เขาสืบทอดตำแหน่งของโฮคาเงะดังนั้นเขาจึงออกไปโดยตรง ฉันโกรธฉันสามชั่วอายุคนตบพวกเขาบนโต๊ะข้างหน้าพวกเขา แต่โต๊ะที่เดิมแข็งเท่าเหล็กก็แตกเป็นเสี่ยงๆหลังจากชิ้นนี้ เกิดอะไรขึ้นท่านนารูโตะ นาราชิกาฮิซ่ามองไปที่ผู้ใหญ่รุ่นที่สามที่โกรธด้วยใบหน้าที่งงงวย เช้านี้เขายังคงรายงานการสู้รบกับซารุโทบิฮิเซนเป็นนิสัยแต่หลังจากที่เขามาเขาก็เห็นท่านโฮคาเงะซามาผู้โหดเหี้ยม ดูเอาเองสิไอ้โง่นี่ไม่น่าเป็นห่วงเลย ซารุโตบิฮิริโยนจดหมายอำลากับแอลยูจิวด้วยท่าทางโกรธ นี่คือ นาราลูจิมองผ่านซองจดหมายและสีหน้าของเขาก็หนักขึ้นในทันใด ท่านหลอดแม้ว่ากัปตันจะจากไปแต่เขาจะไม่มีวันทรยศต่อหมู่บ้าน ฉันเชื่อว่ากัปตันเป็นผู้ชาย ในยุคนี้การออกจากหมู่บ้านเป็นการส่วนตัวโดยพื้นฐานแล้วหมายถึงการแปรพักตร์ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นช่วงสงครามและยังมีสงครามอยู่ทั่วประเทศ ฉันรู้โดยธรรมชาติว่าเขาไม่ได้บกพร่องในหมู่บ้าน แต่ในฐานะอดีตฮีโร่การออกจากหมู่บ้านตอนนี้จะส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อแนวหน้าอย่างแน่นอน ท่านหลอดทำไมเราไม่แจ้งแต่ละสถานที่และบอกว่ากัปตันวอเตอร์เกตได้ดำเนินการตามแผนลับระยะยาว เอ๊ะ นี่เป็นวิธีที่ดี ซารุโตบิริชานอุทานซ้ำๆ แม้ว่าความแข็งแกร่งของนาราลูจิวจะไม่ค่อยดีนักแต่สมองของเขาก็ยังใช้งานได้ง่ายมาก โดยเฉพาะกับลูกชายของเขา หลังจากที่ทั้งสองแยกจากกันแอลยูจิวก็รีบไปที่แนวหน้าและเริ่มเผยแพร่ข่าวการจากไปของวอเตอร์เกต ฉันแค่หวังว่าวอเตอร์เกตจะไม่ถูกทำลายไม่เช่นนั้นการต่อสู้ของนินจาครั้งที่สามที่กำลังจะเกิดขึ้นจะเป็นอันตราย ดวงตาของซารุโตบิฮิโตชิแสดงร่องรอยของความเศร้าโศกเย่เหลียงไม่เคยคิดฝันว่าความล้มเหลวโดยไม่ได้ตั้งใจของเขาจะนำมาซึ่งผลที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้มาสู่โคโนฮะ หลังจากไปตลาดหลายแห่งแต่ไม่พบงานที่เหมาะสมเย่เหลียงวางแผนที่จะลองเสี่ยงโชคที่โฮเกต นี่เป็นช่วงเวลาพิเศษนินจาส่วนใหญ่รอดชีวิตจากรางวัลที่นารูโตะออกให้คนนอกอย่างเย่เหลียงไม่รู้เลยแม้แต่น้อยว่าร้านค้าทั่วไปข้างนอกคงไม่กล้าจ้างเขาเป็นลูกจ้างอย่างแน่นอน ดังนั้นหากเย่เหลียงต้องการที่จะอยู่รอดเขาต้องคุยกับรุ่นที่สามจริงๆ บูม เย่เหลียงเคาะประตูสำนักโฮคาเงะที่นี่รกร้างครับเขาขมวดคิ้ว ระหว่างทางเขาไม่เห็นอะไรนอกจากเห็นชายหนุ่มที่ดูเหมือนชิกามารุรีบจากไป กรุณาเข้ามาในสำนักงานเสียงของซารุโทบิฮิซากิก็มา เย่เหลียงแซงทำเป็นไม่อ่อนน้อมถ่อมตนและเดินเข้าไป ภาพลักษณ์ปัจจุบันของเขาลึกลับมาก ลึกลับจนใครๆมองว่าเขาเป็นปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ อาจารย์ย่อมมีอารมณ์เหมือนเจ้านาย ดังนั้นทัศนคติของเขาจึงไม่เจียมเนื้อเจียมตัว ผู้ใหญ่สามชั่วอายุคนไม่เจอกันนานเลย เย่เหลียงพูดเบาๆแล้วพบเก้าอี้ตัวหนึ่งและนั่งลงอย่างสบายๆ ใช่มันนานแล้ว ซันไดมูได้ตอบกลับ เกิดอะไรขึ้น ทัศนคติของชายชราคนนี้ผิดไปเล็กน้อยในวันนี้หรือไม่ รู้สึกหนาวนิดหน่อย แต่ดูเหมือนฉันจะไม่ควรใจเขาใช่ไหม เย่เหลียงรู้สึกแปลกเล็กน้อยแต่สถานการณ์ปัจจุบันของเขาทำให้เขาต้องพูดต่อไป ผู้ใหญ่สามชั่วอายุคนคุณคงเห็นสถานการณ์ปัจจุบันของฉันแล้ว แม้ว่าคุณจะอนุญาตให้ฉันไปโดยไร้สิ่งกีดขวางในโคโนฮะ ฉันเป็นนักเดินทางและไม่มีแม้แต่เงินจะกิน ฉันเลยอยากถามว่ามีงานให้รางวัลง่ายๆไหมฉันต้องการช่วยโคโนฮะทำบางอย่างให้สำเร็จและได้รับรางวัลด้วย ภารกิจรางวัล ซารุโตบิริเซนตกตะลึงในทันที แต่จู่ๆก็เกิดขึ้นกับเขาว่าสิ่งที่เย่เหลียงพูดนั้นไม่สมเหตุสมผล แม้ว่าเขาจะเก็บเย่เหลียงไว้แต่เด็กคนนี้ดูเหมือนจะไม่มีเงินกินซึ่งค่อนข้างน่าอาย มีงานให้รางวัลเล็กน้อยแต่ทั้งหมดนั้นเป็นงานลับของโคโนฮะซึ่งไม่เหมาะกับคนนอกที่จะทำและงานระดับต่ำเหล่านั้นเงินรางวัลเพียงไม่กี่ร้อยตำลึง ฉันเชื่อว่าคุณไม่ต้องทำมัน คุณจะไม่ทำซารุโตบิริเซนส่ายหัว สองสามร้อยตำลึง ฉันจะทำ เย่เหลียงรู้สึกประหลาดใจ หลายร้อยตำลึงในโลกนารูโตะนั้นแท้จริงแล้วเทียบเท่ากับหลายร้อยหยวนในโลกสามมิติ ที่นี่ค่ากินราเมงชามละประมาณสี่สิบตำลึง ดังนั้นสองสามร้อยตำลึงก็เพียงพอแล้วที่เย่เหลียงจะกินอาหารหลายมื้อ ค่าของเงินสักสองสามร้อยตำลึงด้วย เย่เหลียงกรีดร้องในใจแต่เขาไม่สามารถพูดออกมาได้โดยตรง ท้ายที่สุดแล้วเขาเป็นปรมาจารย์ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วเขาต้องเป็นปรมาจารย์ อืมจำนวนน้อยแต่คนปฏิเสธที่จะช่วยเหลือคนอื่นเพราะขาดเงินได้อย่างไร ฉันคิดว่าฉันยังทำได้ อีนอ ซารุโตบิริตัดจูบเขาไม่ได้คาดหวังให้เย่เลียงพูดเรื่องนี้แต่เขาไม่ได้ใส่ใจเกี่ยวกับเย่เลียงตอนนี้แม้ว่าเขาจะเต็มใจทำงานระดับต่ำเหล่านี้เขาก็ยังไม่รำคาญที่จะเผยแพร่ ใครบอกให้เขาบังคับคลื่นฮวงจุ้ยประตูออกไป ในความเป็นจริงแต่ละคนมีความรู้สึกส่วนตัวแม้แต่โฮคาเงะก็อยู่ในตำแหน่งที่สูง เมื่อพวกเขากำลังจะส่งเย่เหลียงออกไปโดยตรงวัยรุ่นทั้งสามก็พุ่งเข้ามาทันที ท่านอาจารย์ไอไอไอครูของเราออกไปทำภารกิจแล้ว เขาจะกลับมาเมื่อไหร่ แล้วงานของเราในช่วงเวลานี้ล่ะ หลายคนพูดคุยกันและส่งเสียงดังตลอดเวลา เย่เหลียงไม่สนใจ เขาสุ่มมองไปยังชายหนุ่มเหล่านี้ที่รีบเข้ามา อายุประมาณ สิบสาม หรือ สิบสี่ ปี ผู้ชายสองคนและน้องสาวหนึ่งคน ผู้ชายเป็นผู้ชายหล่อผู้หญิงก็ดูอ่อนโยน ทำไมผมขาวแบบนี้ถึงคุ้นเคยนักร่องรอยของความสงสัยปรากฏบนใบหน้าของเย่เหลียงหลังจากมองดูวัยรุ่นอีกคนที่มีกระจกบังลม เขาก็นึกขึ้นได้ ฮาอากิคาคาชิและอุจิวะเป็นคนนำดินมา อีกอย่างโบเฟงชุยเมนนำชั้นเรียนมาก่อน อาจารย์โฮคาเงะอาจารย์ไปแล้วจริงๆเหรอ คนเหล่านี้รีบถาม ก็อาจารย์ของคุณมีภารกิจลับผมเลยออกไปชั่วคราวแต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวคุณจะกลับมา ซารุโตบิฟันกลับแต่ในขณะเดียวกันเขาก็เหลือบมองเย่เลียงราวกับว่าไม่มีอะไร ชายชราคนนี้กำลังมองอะไรอยู่อธิบายไม่ถูกเย่เหลียงอาเจียนจากนั้นจึงละสายตาไปที่ใบหน้าของหญิงสาวเพียงคนเดียว นี่คือลินเย่ยูอันเธอดูดีจริงดีจริงเธอยื่นออกมาและบิดเบี้ยวในวัยหนุ่มสาวเช่นนี้ไม่น่าแปลกใจเลยที่จีดูอิจฉาคาคาชิมากมันเป็นคำสารภาพ เย่เลียงมองดูรินโนฮาร่าทุบปากของเธอแต่ฉากนี้เข้าตาอุชิฮะด้วยสิ่งสกปรก ไม่มีทางวงล้อเขียนนั้นคมเกินไปแม้ว่าเย่เลียงจะระมัดระวังอย่างมากที่จะแอบดูแต่เขาก็ยังพบว่าเขาอยู่ในดิน เจ้าเป็นใครไอ้สารเลวมองอะไรเล่าจือต่อยเจ้าให้ตายสิ ผู้ชายคนนี้เป็นเหมือนคนเหล็กโบกมือให้เย่เลียงไม่น่าแปลกใจที่เย่ยูยาไลไม่ชอบเขาไรเดียงสาผู้คนต้องชอบคาคาชิด้วยบีไม่จำกัดเย่เหลียงส่ายหัว ซารุโทบิฮิโตชิที่อยู่ข้างๆเขาเป็นห่วงเย่เลียงเป็นปรมาจารย์ที่ลึกลับมากในสายตาของเขาและเมื่อเขาพูดกับเขาอย่างเสียดสีซารุโตบิริเซนก็กังวลจริงๆว่าเด็กคนนี้จะได้รับการดูแลจากเย่เลียง ท้ายที่สุดเย่เลียงเป็นตัวละครที่ถูกบังคับให้หนีจากประตูน้ำ ไร้สาระอะไรอย่างนี้นี่เป็นแขกผู้มีเกียรติของโคโนฮะอย่ามาสุภาพ แขกผู้มีเกียรติจะใจร้ายได้อย่างไรเขาไม่รู้ว่ากำลังจ้องมองใครอยู่ คุณหนูซารุโตบิเฉือนความโกรธของเขาและในขณะนี้ลินโนฮาร่าก็โค้งคำนับเย่เลียงทันทีสาวๆมักจะละเอียดอ่อนในการทำสิ่งต่างๆเมื่อเห็นทัศนคติของคนรุ่นที่สามเธอก็เข้าใจในทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันขอโทษสุภาพบุรุษคนนี้ผู้ชายที่มีดินมักไม่สุภาพแต่เขาเป็นคนดีอย่าไปสนใจคุณเลย เธอขอโทษแต่ทำให้ดินไม่มีความสุขเทพธิดาของฉันขอโทษเด็กอีกคนจริงๆจะทนได้ยังไง แม้ว่าเย่เลียงจะดูแก่กว่าเขาสองสามปีแต่เขาก็ยังทำท่าทางยั่วยุให้เขา คุณฉันต้องการที่จะโสดกับคุณเขาชี้ไปที่เย่เลียง หน้าผากของเย่เลียงมีรอยย่นมันไร้สาระมองไปที่คาคาชิดูโอข้างๆเขาเขาไม่มีคำพูดใดๆนี่คือผู้ชายที่หล่อเหลาคุณสมควรที่จะเป็นเหมือนผู้หญิงเย่เหลียงเยาะเย้ยในใจแล้วพุ่งไปที่ดินอดีต วิธีปิดกั้นปากคนที่ง่ายที่สุดคือทำเป้งก่อนที่จะนำดินมาเขาถูกเย่เลียงกดลงกับพื้นแต่ท้ายที่สุดเขายังเด็กและเย่เลียงไม่ได้ทำให้มือหนัก เร็วมากดวงตาของคาคาชิกระพริบอยู่ข้างๆเขาและซารุโตบิฮิซูมินั่งอยู่บนเก้าอี้หมุนก็ประหลาดใจเช่นกัน เมื่อโอเชมารุอธิบายก่อนหน้านี้เขาไม่ได้บอกว่าผู้ชายคนนี้จะสามารถทำได้อย่างรวดเร็วในทันทีดูเหมือนว่าการประเมินบุคคลนี้ได้รับการปรับปรุงอย่างมากเขาตื่นตัวทันที ปล่อยฉันปล่อยฉันถ้าเธอมีความสามารถอย่าจับฉันและดูว่าฉันทุบเธอยังไงอุจิวะบนพื้นตะโกนด้วยดินแต่เย่เหลียงไม่ยอมปล่อยเขาไปง่ายๆ คุณเย่ไปกันเถอะเขายังเด็กอยู่เลยซารุโตบิริเซนยังชักชวน เมื่อเห็นโฮคาเงะเย่เหลียงก็พูดขึ้นเขาก็เลยส่ายหน้าอย่างเป็นธรรมชาติ ต้องปล่อยวางพึ่มคราวนี้ฉันอยู่ในสภาพย่ำแย่แต่ครั้งหน้าจะไม่ง่ายขนาดนั้นเขากระซิบในสไตล์เรียบง่ายไม่มั่นใจ แต่ในขณะนั้นคาคาชิก็กวาดเย่เหลียงไปด้านหน้าเขาด้วยสีเข้ม ท่านอาจารย์ไอไอไอฉันขอให้นายเย่รับตำแหน่งครูและเข้าเรียนในชั้นเรียนของเราได้ไหม อะไรอะไรสามชั่วอายุคนเซอร์ไพรส์เย่เหลียงยังประหลาดใจ เขาไม่เคยคิดมาก่อนนะว่าคาคาชิฮากิผู้ซึ่งเคยเงียบขรึมมาก่อนจะทำคำขอแปลกๆนี้ เรื่องตลกฉันเย่เลียงมาที่โฮเกตเวิลด์ฉันมาที่นี่เพื่อดูแลมันต้องการให้เขาเป็นผู้นำชั้นเรียนหรือไม่เป็นไปได้ยังไงเนี่ย เขาตัดสินใจปฏิเสธโดยไม่คิดเรื่องนี้แต่ในเวลานี้อุจิวะที่เคยบ่นอยู่ก็กระโดดออกมาทันที คาคาชิคุณบ้าไปแล้วเหรอครูเพิ่งจากไปและคุณปล่อยให้คนนอกเป็นผู้นำชั้นเรียนของเราและคนนี้เป็นผีเขาไม่ใช่คนดีตั้งแต่แรกเห็นคนประเภทนี้จะเป็นผู้นำชั้นเรียนของเราเท่านั้นเรื่องตลก เขายืดศีรษะและพูดสิ่งที่อยู่ในใจอย่างสมบูรณ์เมื่อเขาไม่เห็นด้วยกับเขา เย่เหลียงโกรธทันที คุณบอกว่าฉันทำไม่ได้เหรอฉันจะเข้าเรียนในชั้นเรียนของคุณ ผู้ใหญ่สามชั่วอายุคน ฉันขอให้คุณให้ฉันเข้าเรียนในชั้นเรียนวอเตอร์เกต พูดตามจริงพรสวรรค์ของฉันในฐานะครูคือการยกระดับ ภายในสามปีนักเรียนเหล่านี้จะเรียนรู้ต่อไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพื่อเห็นแก่ปราชญ์และสร้างสันติสุขให้กับคนทุกรุ่น อะไรสามชั่วอายุคนแทบไม่ตกเก้าอี้หมุนช็อกช่างเป็นความสงบสุขสำหรับคนทุกรุ่น เขาเป็นคนสามมิติหรือเด็กนอกประเทศที่เป็นเกาะเขาไม่เคยได้ยินวาทศิลป์ที่สง่างามเช่นนี้มาก่อน ไม่รู้ว่าเหตุใดความรู้สึกดีๆที่มองไม่เห็นจึงเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหลังจากมองเย่เหลียงอีกครั้งความรู้สึกในดวงตาของเขาเปลี่ยนไป จู่ๆชายหนุ่มผู้นี้กลับกลายเป็นผู้ชอบธรรมในทันที ไม่เพียงแต่อารมณ์จะไม่เลวร้ายอีกต่อไปแล้วแม้แต่ลุคยังหล่อขึ้นมากอีกด้วย พื้นดินแถบอุจิวะที่ไม่สงบในตอนแรกก็ถูกสัมผัสเช่นกัน แม้ว่าเขาจะไม่ได้ยินความหมายของประโยคนี้เลยด้วย ไอ คิว ของเขาแต่ก็รู้สึกเหมือนวัวบี นี่มันน่าทึ่งจริงๆแม้ว่าคุณจะไม่รู้ความหมายแต่ก็น่าทึ่งมากนำดินมาชื่นชมทันทีเย่ยูอันลินที่อยู่ข้างๆเธอเต็มไปด้วยดวงตาสีพีชหล่อมากนายเย่พูดจาหล่อขนาดนี้ได้ยังไงเขาเป็นแค่นินจาในหมู่นินจาเป็นแบบอย่างในหมู่เทพบุรุษอุจิวะชิซุยอัจฉริยะประเภทไหนกันอุจิวะชิซุยเหล่าเทพผู้หล่อเหลาและสง่างามแต่เดิมต่อหน้านายเย่ผู้นี้เสียสีไปในทันที การแสดงออกของคาคาชิก็เปลี่ยนไปเช่นกันอันที่จริงเดิมที่เขาเสนอความคิดเห็นนี้เพราะขาดการคุ้มครองจากครูและงานหลายอย่างไม่เป็นที่ยอมรับนี่คงจะเป็นการระเบิดครั้งใหญ่ที่กระเป๋าของเขาเองดังนั้นหลังจากที่รู้ว่าเย่เหลียงเป็นอาจารย์เขาจึงแนะนำอย่างไม่ตั้งใจว่าเย่เหลียงควรเป็นครูหลักของเขาแต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่าครูคนนี้จะพูดสมมุติเป็นดีได้คาคาชิก็กลายเป็นเย่เหลียงแฟนตัวน้อยของฉันทันทีบนเส้นทางขององค์การแซงทำเป็นดีเขาได้รับใช้เย่เหลียงเช่นแล้วใบหน้าของคาคาชิเปลี่ยนเป็นสีแดงโดยไม่รู้ตัวอะแฮมในเมื่อคุณต้องการเป็นครูของคลาสเจ็ดโปรดทำให้เป็นอย่างนั้นในช่วงเวลาที่วอเตอร์เกตไม่อยู่คุณจะเปลี่ยนคลาสเจ็ดชั่วคราวซารุโตบิอีจานโล่งใจคนที่สามารถพูดคำที่กล้าหาญเช่นนี้เป็นคนน่าสงสัยได้อย่างไรใช่เย่เหลียงพยักหน้าแม้ว่าฉันจะเห็นด้วยเพราะความโกรธแต่ตอนนี้ฉันคิดเกี่ยวกับมันหลังจากรับคลาสที่เจ็ดแล้วฉันก็สามารถรับภารกิจรางวัลของโคโนฮะได้ถึงงานจะยุ่งนิดหน่อยแต่อย่างน้อยก็ไม่หิวโอเควันที่ดีของฉันสำหรับเย่เหลียงไม่เคยเริ่มจากความหิวจุดจุดจุดบนพื้นหญ้าสามวันต่อมากองทัพโคโนฮะรวมตัวกันที่ทางเข้าหมู่บ้านภารกิจครั้งนี้คือปกป้องหมู่บ้านคูซาคาเงะตามข่าวกรองน่าจะมีนินจาหลายพันคนที่เริ่มรุกรานอาณาจักรดินดังนั้นจุดประสงค์ของเราคือลอบโจมตีเป้าหมายจากด้านหลังเพื่อขัดขวางเพื่อชิงชัยให้เฉาหญิงแล้วมันเป็นภารกิจลับๆล่อๆเหรอคาคาชิที่ด้านข้างลูบคางแล้วครุ่นคิดแม้ว่าตอนนี้คาคาชิจะอายุเพียงสิบสองปีแต่เขาได้กลายเป็นนินจาระดับสูงของโคโนฮะไปแล้วเขามีความเข้าใจเล็กน้อยเกี่ยวกับวิธีต่อสู้อยู่แล้วดังนั้นเย่เหลียงจึงพร้อมที่จะปฏิบัติตามข้อตกลงของเขาและเขาเรียกให้ฝึกเขาในการต่อสู้ทักษะวิธีการแต่จริงๆแล้วเย่เหลียงรู้วิธีต่อยตดพูดอีกอย่างก็คือเกิดอะไรขึ้นกับคนนับพันเหล่านี้นี่คือภารกิจระดับ เอส จริงๆถึงแม้ว่ารางวัลจะน่าดึงดูดใจมากแต่ก็มีคนหลายพันคนหัวใจของเย่เหลียงอยู่ในหญ้าเป็นครั้งแรกที่เขาเข้าเรียนในชั้นเรียนโดยไม่คาดคิดซารุโตบิฮิซากิจะมอบหมายงานที่สำคัญเช่นนี้ให้เขาเขาไม่รู้ว่าเขาควรจะขอบคุณหรือ เอ็ม เอ็ม พี อาจารย์ฉันต้องการเริ่มต้นด้วยสะพานเซินบูบินี่คือสถานที่ที่แผ่นดินโลกจะต้องผ่านไปเพื่อหาอาหารตราบใดที่สะพานนี้ถูกตัดออกความเร็วในการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามจะถูกบล็อกอย่างแน่นอนก็เหมือนกันสมเหตุสมผลมากอืมคุณคิดถูกฉันก็คิดเหมือนกันเย่เลียงพยักหน้าอย่างไร้ยางอายแค่ดูสถานที่ที่ทำเครื่องหมายบนแผนที่ก็ค่อนข้างคุ้นเคยแต่ฉันจำไม่ได้บางทีตอนที่ฉันดูโฮคาเงะเมื่อชาติก่อนที่นี่เป็นสถานที่ไม่สำคัญเย่เหลียงอ้างว่าเป็นแฟนตัวยงของโฮคาเงะแม้ว่าที่นี่จะคุ้นเคยแต่ฉันจำไม่ได้แล้วมันต้องเป็นสถานที่ที่ไม่สำคัญเขาไม่ได้คิดมากหลังจากวางแผนไปไม่กี่คนพวกเขาก็ย้ายไปทางแห่งความเลื่อมใสในทันทีในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาทีมที่เจ็ดเกือบจะไม่มีวันสิ้นสุดเคลื่อนตัวไปยังจุดปลายทางทั้งกลางวันและกลางคืน น่าเสียดายที่ไม่มีรถไฟ เย่เหลียงถอนหายใจในใจ นารูโตะเวิลด์ยังล้าหลังมากแม้ว่าจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกด้านการสื่อสาร แต่การคมนาคมขนส่งยังคงเป็นสไตล์ของยุคเอโดะ ล้วนเป็นรถม้าเรือหินและอื่นๆที่คล้ายคลึงกันความเร็วของสิ่งนี้ไม่ได้เร็วเท่ากับการวิ่งของเซียนเรน ดังนั้นนินจาส่วนใหญ่จึงใช้การเดินเมื่อทำภารกิจ ความเร็วของเย่เลียงนั้นเร็วกว่าเทคนิคในทันทีที่ได้รับการปรับปรุงของเขาสามารถเดินทางได้ไกลถึง สิบ หรือ ยี่สิบ เมตรต่อวินาที ในหนึ่งชั่วโมงเขาสามารถเดินทางได้ประมาณ เจ็ดหมื่น เมตรซึ่งใหญ่กว่ารถทั่วไปในชีวิตก่อนหน้านี้มาก แม้ว่าพลังชีวิตของเขาจะอยู่เพียงสองชั่วโมง เพื่อรอเจ้าตัวเล็กเหล่านี้เย่เลียงยังคงชะลอตัวลง ด้านหน้าเป็นสะพานเซินมูบีดูเหมือนไม่มีศัตรูซุ่มโจมตีไม่เช่นนั้นเราจะตัดสะพานก่อนแล้วอาจารย์จะเข้าไปใกล้ๆเพื่อสอบถามข่าวคาคาชิได้ตัดสิน การตัดสะพานเป็นงานที่ง่ายมากสะพานไม้ในยุคนี้ต้องการเพียงเศษดินที่จะแยกออกทันที ดังนั้นคาคาชิจึงไม่ยอมให้เย่เหลียงติดตามเขา